ชื่นใจกับควาญใหม่ จะเอา
แต่ว่านี่ควัน
ตัวมารอยหยอกกันละ บานบอก บัวบานบอกให้พ่อหอม
สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand นะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ใจจะขาด วันนี้นะฮะเราก็มาดู ควานช้างของเราจะเอา เจเข้าก่อนนะ เพราะว่า ให้เด็กๆขี้ดื้อเอาไว้ ทีหลังครับ ค่อยเอา ค่อยเอาเข้านะ นี่ครับ เอากล้วยครับออกเป็นชิ้นๆแล้วก็โยนลงไปครับ เพื่อที่จะให้โอ้เจเจคุมจะกินกล้วย เพื่อที่ จะ หยิบ ทีละชิ้นทีละชิ้น ถ้าเอาให้ทีเดียวหวีหนึ่งนี่คือเข้าปาก เสร็จโวยวายโอ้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  เลือดลักกันยังนะ ไปย่างรถไหมวะนะ เลือดลักกำลัง ได้ยางรถใหม่อะ เทคนิคเบสิกครับ ถือล่อไป ถือล่อไปครับ โอ้โหดูดากเธอสิ นี่มันตูดช้างหรือตูดใคร ตูดคนหรือเปล่า โอ้โห ตามติดชีวิตตูดช้าง แม่ นิ่งๆนะครับ นิ่งๆไม่ดื้อไม่สน ดูครับดู น้ำหนักของเจ๊สิ ขนาดว่ารถเดินบ่อยแล้วครับ เจ๊เหยียบทียุบอ่ะ เดี๋ยวพวกขี้ดื้อ ขอไปในเสียงลมด้วย หลาย หลาย มาจับกล้องให้ได้ได้สิไปเอาสางหน่อย ถ้าไปตัวไหน ชื่นบ่ เดี๋ยว หลายทายนะหลาย เออซอยเพื่อนเทียมันนี่ เออ ตื่นยังนี่ตื่นยังนี่ ตื่นยัง
ใครผมตื่นก่อนคุณนะวันนี้รู้ไหม
คุณเป็น
มาดู ควานใหม่ กับ เสื้อเขียวนะครับ
ควานใหม่เสื้อเขียวอ่ะ
ไม่ไอ้หนุ่มเสื้อเขียวน้ำก็ยังไม่อาบนะครับ มาดู ชื่นใจ กับควานใหม่ จะเอาชื่นใจเข้าร่มนะครับ ต้องมีคนคุมนะครับ ไป ไป
ต้องรีบเอาเข้าอ่ะครับ มันถูยังไม่ได้
เพราะแดดแดดกำลังมานะครับต้องเอาเข้าก่อน
ถ้าเป็นผมก็เอาไปถู แต่ว่าด้วยความ เขาเลย ต้อง เฮ้ยดูเหมือนในเผา มีองครักษ์เขาด้วยคนหนึ่ง
อ๋อคุณมีเพื่อนแล้วไงเสือ เออเพื่อนคุณอะ คุยกันรู้เรื่องไหมอะ ประตูม
มันคือนอนกับเพื่อนหลายอ่ะ
ไม่เมื่อคืนนอนกกเพื่อนเสืออยู่ ประตูมบอก เสือไม่อาบน้ำไม่อยากนอนด้วยครับ
ไป ที่หนึ่งอ่ะที่หนึ่ง
ต่อไปอัดที่หนึ่งอัดที่หนึ่งคืออะไรอ่ะ ต่อไปน้องบัวบาน เอาเข้าทีละตัวนะครับ โดยมีคนคุมคือ เสือ ถือเห็นยังไหมนะ
คือไปเล่น คือบ่
บัวบอกเตะพอสบาดสะบ่ ยืนคุมได้ แล้วเราก็มีองครักษ์นะครับ บัวตูมบัวลอย มาเฝ้า เพราะวันนี้มีองครักษ์เยอะดู
ให้กำลังใจว่ะ
อืมบัวตูมกับบัวลอยมาให้กำลังใจ กำลังใจควานใหม่นะครับ นะนั่นหยอกกันละ นั่นดู
มาลูกเอา
โดน ตูมบัวลอยหยอกกันละ
เออ
ไปให้กำลังใจควานใหม่แล้ว
อืม
บัวบานอยู่ข้างหน้า แล้วก็ เสือ ชื่อไหนคือจังชนเผ่าเลย
ฮะ ฮะ
เอียงก็อาบูบูบาบ้าอาบูบูอะเฮ็ดบ่
อันนี้มามา ยี่ อยากเอาอย่างวันนี้ วันนี้
บานบอก บัวบานบอกให้พ่อหอมแก้มหน่อย
จานนึง เยอะคือคือ
ทรงคือหรอ
คือใส่สมองน้ำมัน
แล้วแล้วก็เสร็จ
เสร็จแล้วนะครับวันนี้ แค่เอา เจ๊เข้ามาก่อนตรงกลาง นั่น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 
อ่านั่นนั่นนั่นบานเฮ็ดหยังพี่เขา
เฮ้ยเฮ้ยคือ
น่ะน่ะ อยากกินกล้วยบ่
เล่น คือ
คือคือ คืออยู่เสือคืออยู่ บาน บานเอ้ย เออบ่ตุ้มบอกแม่บานเตะเอาเด้ นู่นนู่นบานทำอะไร บานจะเอาอะไรเอ่ย บาน บานเอ้ย บาน โอเคแล้วเออเออเป็นยังไงล่ะ ดูดูดูถ้าบัวบาน บัวบานจะเอาอะไร ไม่ใส่ บัวบานอยากกินกล้วยแล้วพ่อเอามาให้หน่อย
Two, four.
อ๋อโดยมี ชนเผ่าจาก จากไหนก็ไม่รู้ชนเผ่าเสื้อเขียวเนี่ย
ผมไม่เข้าใจนะว่าควานช้างเขาจะถือ ไม้ไผ่ไว้ <laughs> ไว้ทำไมนะ
ถือไว้ไอ้เคาะเต้นไอ้ชนเผ่า
ไม่พูดเล่นแต่ว่าเอาไว้เวลาช้างวิ่งไง ดึง ดึงออกมาแล้วก็เสียบ
เสียบอะไร
นะ
ดึงมันมาเสียบอะไรเสียบปลาย่างเหรอ
ใช่เสียบไป
<laughs> ถามพามนะครับ
แล้วก็เราไปดูว่า วันนี้ให้ควานอาบน้ำช้างเจ๊ แล้วก็ชื่นใจแล้วก็บัวบานนะครับไปดูในคลิปหน้าฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ใช้ช่อง Elephant Thailand บัวบาน เอฟ ซี แล้วก็แฝดสยามนะครับสนใจผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถทักเข้าไปที่เพจได้อย่าลืมอย่าลืมสติ๊กเกอร์ลายของบัวบานด้วยนะครับสวัสดีครับ